สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ Drama Mentor ดูหนังดูละครย้อนดูคนพอดแคสต์ที่คนคุยสบายหัวและคนฟังสบายใจ วันนี้ยังคงอยู่กับ
ฝนอาทรีวณิชตระกูลค่ะ
และตูมตามณัฐกรถาวรชาติค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ มีหนังมาฝากอีกแล้ว ซึ่งจะว่ากันว่า เป็นหนังที่หนังเก่าเรื่องหนึ่งที่
ใช่ ฟอร์มใหญ่
ฟอร์มใหญ่แล้วก็ดูแล้วก็ฮึกเหิมไม่น้อย
ใช่
นั่นก็คือเรื่อง
Glory ค่ะ
ซึ่ง
อืม ปี1989นะคะ
คุณพระ
อย่างก็เก่าอ่ะ
ดิฉัน หนังเก่าจริงๆ
ใช่
35 34 ปี
อือหือ
คุณพระ นำแสดงโดยใครบ้างนะคะ แมทธิวบอเดริกนะคะเดนเซลวอชิงตัน
แมทธิวบอเดริกตอนยังวัยละอ่อนมาก
เดนเซลวอชิงตันแครีเอลเวสแล้วก็มอร์แกนฟรีแมน
ใช่แล้ว
ล้วนแต่เป็นนักแสดงหนุ่มที่แบบว่าน่าจับตามองทั้งสิ้น
ไฟแรงบึ้ม มากันทั้งกองทัพค่ะ
เป็นแบบหนังผู้ชายผู้ชายเนาะ
ใช่เป็นแบบพูดถึงกองทหารค่ะ กองทหารที่ไปรบในสงครามCivil
ที่
War ของอเมริกันเนี่ยค่ะ
สงครามกลางเมืองนะคะ
อ่าฮะปี1861ถึง1865มีสงครามนี้เกิดขึ้นจริงๆ
ค่ะ
เรื่องนี้สร้างมาจากชีวประวัติของนายทหาร
อ่า
ผิวขาวเป็นคนที่แบบมีชาติตระกูลเรียนหนังสือจบมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นทหารด้วยใจรัก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
จริงๆ เนี่ยค่ะเกียรติประวัติก็คือว่าทหารคนเนี้ย สามารถแบบ ตั้งกองพันที่เป็น ลูกกองอะค่ะเป็นคนผิวดำทั้งหมด
ค่ะ อ่า
ซึ่งคนเหล่านี้มีที่มาต่างๆ เช่นบางคนก็ หนีจากการเป็นทาสหรือว่าออกมาจากการเป็นทาสเป็นคนไม่ได้มีการศึกษาเท่าไหร่เป็นชาวบ้านอย่างเงี้ยค่ะพูดง่ายๆอย่างเงี้ยแต่คนเหล่านี้อยากเป็นทหาร
อ๋อ อืมเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในกองทัพผิวดำชุดแรกๆในกองทัพสหภาพ นะคะแล้วก็ ตัวของกองทัพเนี้ยก็มี ทหารเป็นชาว
อืม
แอฟริกันเยอะมาก ทั้งกองเลย
ค่ะ
น่าสนใจจริงๆเพราะในที่สุดแล้วเนี่ยก็ หลายคนในตอนนั้นอาจจะมองว่า เป็นกองทัพที่ไม่น่าจะเป็นไปได้
ใช่เพราะว่าศักยภาพของ ของ คือ การให้ค่าของคนผิวสีตอนนั้นน่ะรู้สึกว่า
ค่ะ
เหมือนไม่ใช่มนุษย์น่ะ คือพูดแล้วฟังรู้เรื่องหรือเปล่า
อืม
จัดระเบียบแถวเป็นไหมซ้ายขวารู้ไหมอะ
อา อาใช
อะไรเงี้ยง่ายๆอย่างเงี้ย่ก็ไม่ได้คิดว่าคนทั่วไปไม่ได้คิดว่าสามารถรวบรวมเป็นกองทัพแล้วฝึกให้รบได้ คือก็เป็นความแปลกเป็นความแบบทำได้หรอมันเป็นไปไม่ได้หรอกเนี่ยคือทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ซึ่งเอาเข้าจริงเป็นการตัดสินจากภายนอก
คือไม่ได้ไม่ ใช่แล้วก็ไม่ได้ให้ค่าไม่ได้ให้ความหมายอะไรเลยคือไม่ได้รับการสนับสนุนใดๆขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ อืมซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเข้าใจว่า กองพันนี้คือเสียชีวิตทั้งสิ้น
ใช่
แต่ก็นำมาซึ่งความฮึกเหิมแล้วก็ภาคภูมิใจในฐานะ มนุษย์คนหนึ่งได้มากทีเดียว
ใช่ค่ะ คือสุดท้ายก็ทำสำเร็จแหละแล้วก็ทุกคนก็ภูมิใจในตัวเองแล้วก็หลายๆคนน่ะบทก็แจกไปทั่วๆนะคะก็เห็นความเปลี่ยนแปลงพัฒนาการของตัวละคร
เนาะ อือฮึ
ที่มาร่วมรบเนี่ยค่ะเห็นว่าแต่ละคนน่ะมีความเป็นมายังไง
อือฮ
หรือว่าความเปลี่ยนแปลงพัฒนาการ
ึ ค่ะ
จากไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะหรือว่าไม่ได้เต็มใจมา
ค่ะ ค่ะ
มาเพราะอยากมีข้าวกินอย่างเงี้ยอยากได้เงินเบี้ยเลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะสุดท้ายทั้งหมดเปลี่ยนเป็นความรักชาติยังไง
อา อ๋อ
ดูแล้วฮึกเหิมในด้านนี้ว่าเราเห็นว่า เขาสามารถรวมใจรวมพลังสำหรับทุกคนและทำให้ทุกคนรู้สึกว่าอันนี้เราตั้งใจทำเพื่อชาติของเรา
อ๋อ
เพื่อความเชื่ออันนี้ของเราร่วมกันที่จะไปรบ
และในขณะเดียวกันก็มีอีกมุมมองหนึ่งที่ว่ากันด้วยเรื่องของ น้ำใจที่มองเห็นและช่วยเหลือในฐานะเพื่อนมนุษย์
ใช่
อ๋อ
คือโดยไม่ได้แบ่งแยกสีผิว เดี๋ยวนะตะกี้ที่พูดว่าอะไรนะทำเพื่อชาติของเราอาจจะไม่ได้ถูกต้องนะคะเพราะว่ามันเป็นรบกันเองในชาติ
รบกันเองในชาติ
เป็นสงครามกลางเมืองอะซึ่งมันไม่ดีหรอกเพราะว่ามันคือความแตกแยกแล้วก็ตีกันเองคนชาติเดียวกันนั่นแหละใช่
อ่าเข่นฆ่ากันเอง ตอนนั้นน่าจะเป็นการช่วงแบบว่าหลังจากการเลิกทาสแล้วก็มีการประกาศเหนือใต้มีรัฐที่ยอมและรัฐที่ไม่ยอม
เรื่องการเลิกทาสใช่
เรื่องการเลิกทาสในตอนนั้นจึงทำให้
เป็นความเห็นที่ต่างซึ่งมันก็น่าเศร้าว่าตีกันเอง
มีความเห็นขัดแย้ง
ฆ่ากันเองใช่ปะ
จริง แต่ว่าฝั่งที่ชนะก็คือฝั่งที่ตัดสินใจอยากจะเลิกทาสนั่นเอง
ใช่ค่ะทางเหนือชนะ
อืมเห็นว่าเข้าใจว่าน่าจะเป็นหนังเรื่องแรกๆของเดนเซลเลยไหมคะ
น่าจะค่ะ
ตอนนั้นเขาหล่อไหมคะบอกหนูหน่อย
ว่าเขาหล่อทุกตอนนะคะ
จริงเหรอคะ
จริง
หรอ
อืม
โถ เอาเป็นว่าอย่างนี้ค่ะจากเรื่องเนี้ยพอจะบอกได้ว่าความสามัคคีเนี่ยสามารถทำให้เราผ่านเรื่องราวเลวร้ายแล้วก็แย่ๆไปได้แล้วคนเราเนี่ยอย่าตัดสินกันที่ภายนอกเนาะมันต้องฝึกฝนแล้วทุกคนสามารถพัฒนาได้
ใช่ค่ะใช่เลย
ทุกความเป็นไปได้
ใช่เลยมันไม่เห็นมีหลายๆคนที่แบบเฮ้ยดู ไม่โอเคอ่ะอ่อนแรงหมายถึงไม่เก่งเลยเป็นมีคนดำคนหนึ่งในเรื่องอะค่ะที
อา ค่ะ
่ ได้เรียนหนังสือครอบครัวดีไม่ได้เป็นทาสเหมือนคนอื่นอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพอมารบแล้วอะก็ต้องคือเขาก็อ่อนด้อยที่สุดอะ
อาเขาอาจจะไม่ได้ใช้กำลังแต่เขาใช้สมองมาก่อน
นึกออกไหมเพราะว่าไม่มีแรงใช่ใช่ใช่แล้วตัวเนี้ยก็น่าสนใจนะคะตรงที่ตอนที่ก่อนมารบอะเขาเป็นเพื่อนกันกับแก๊งคนขาวที่เป็นนายทหารนะเป็นเพื่อนเพื่อนกันเฉยๆอะ
อ๋อ ค่ะ
แต่พอมาอยู่ในกองอะเขากลายเป็นแบบพลทหารคนหนึ่งอะ
อ๋อมีลำดับชั้นลำดับขั้น
ใช่ ดังนั้นการที่จะไปตีสนิทหรือว่าจะพูดเหมือนเดิมอะเป็นเพื่อนกันเนี้ยมันไม่ได้ไง
อ๋อ
อะไรเงี้ยค่ะมันก็เห็นว่าตอนแรกเอ้ยเขาพูดแบบนั้นเพื่อนก็ไม่โอเคอะเพื่อนคนขาวก็ไม่โอเคอะ
ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะมีคนที่โอเคและไม่โอเค
อะฮะ
อย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ปรับตัวกันไปจนได้นั่นแหละ
อา
ว่าทำยังไง
อุ๊ยมันพูดหลายซับหลายซ้อนมากเลยนะ
ใช่ค่ะมันมีหลาย layer เนาะว่าแบบความสัมพันธ์ของแต่ละคู่แต่ละคนอย่างเงี้ยที่เข้ามา
อา ความสัมพันธ์ ในฐานะที่อยู่ในกองทัพความสัมพันธ์ในฐานะที่เป็นเพื่อนกันหรือว่าความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนมนุษย์ที่ทั้งเป็นคนขาวและคนดำคุณพระ
ใช่
นับเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจับตามองนะคะแล้วก็เอาเข้าจริงเนี่ยถ้าเกิดใครมีโอกาสเนี่ยอยากที่จะ ดู หรือแนะนำหนังให้เราไปดูในแนวๆนี้อีกก็ได้เราจะกลับมาพูดอีกเพราะว่าเป็นอีกเรื่องที่พูดถึงแล้วก็รู้สึกฮึกเหิมไม่น้อย เพราะถึงแม้ว่า
ใช่
จะเป็นเรื่องเกิดสงครามเนาะแต่ว่าทุกครั้งที่เกิดสงครามอะมันคือความเชื่อ ของคนที่มัน
ขัดแย้งกัน
ยิ่งยวด ขัดแย้งอะแต่ว่า
ใช่
ความเชื่อของตัวละครแต่ละฝั่งที่ถือมันคือแบบ แข็งแรงมากจนเรา อ่อนโอนอ่อนหรือยอมแพ้ไม่ได้อะ
ใช่ค่ะ คือความเลวร้ายก็คือมันเป็นเรื่องความสูญเสียก็จริงนะคะ แต่ว่าพอหนังทำออกมาลักษณะเนี้ยมันเห็นถึงการร่วมแรงร่วมใจของคนที่มีความเชื่อตรงกัน
อา
ของคนที่อยู่ฝ่ายเดียวกันนะโดยที่ ทำไปแล้วไม่ได้แบ่งแยก ข้อดีคือมันไม่ได้จากการที่แบบเหยียดว่าเฮ้ยคนที่สีผิวต่างกับเราไม่ดีไม่เก่ง
อืม ค่ะ
ไม่ฉลาดเท่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
สุดท้ายทุกคนก็รวมใจกันได้ เพื่อความเชื่ออันเดียวกัน
อ๋อ อา
ผิดถูกเรายังไม่พูดถึงใช่ป่ะแต่ว่าก็ทำสำเร็จในเรื่องนี้ก็น่าชื่นชม
อา อา
มันก็คือ Glory จริงๆนะ
จริงรุ่งโรจน์
ใช่
นะคะเอาเป็นว่าฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกหนึ่งเรื่องแล้วก็ฝากเราไว้ด้วยในทุกๆ EP นะคะอยากดูเรื่องไหนฝากข้อความเข้ามาได้รู้สึกยังไงกับเรื่องที่เราพูดไปก็ฝากข้อความเข้ามาได้เช่นกัน
ใช่แล้ว
ทั้ง6ช่องทางนะคะ Google Podcast Spotify YouTube Facebook Fanpage Anchor และ Instagram
ใช่แล้วค่ะ
และวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนพร้อมความสวยสดงดงามเช่นเคยพบกันใหม่คราวหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ